พี่พี่พี่ โอ้โห นี่เตือนเลยนะเอ้ยพี่พี่ลืมไปหรือเปล่าวะอะไร พี่ลืมไปก็มันไม่เสียค่านะชิบหายโอ้ยก็ช่างมันเถอะก็ถูกแล้วก็มันถูกยังไงเป็นหนึ่งก็มันก็ไม่ค่าเดือนหรอกนะ แบบนี้เขาต่อสู้ไปต่อสู้ไปครบเลยนะเออโอเครีบไปรีบไปรีบเฮ้ย นี่อะไรวะ อ๋อ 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 พี่เฮ้ย มึงใครเนี่ย เอ้ย มึงใจนี่แสดงว่าใจร้ายเหรอเออก็เลยแหละใจร้ายมันเลยแหละ แล้วมีอะไรอ่ะเดี๋ยวมาทำอะไรเอ้ย นั่น ไอ้แก๊ง แก๊งมาอยู่ในน้ำนี่นะ รู้เลยว่าแก๊งน้ำ แก๊งไอ้พายนั่นแหละพายอยู่ในต้นไม้อะปีแดกเนี่ยต้นไม้น่ะเอ้ย มึงอย่ามาว่ากูนะถ้ามึงว่ากูมีปืนยิงด้วยกูจะทำ กูจะทำให้โอเขียวนี่ขอให้ตายเลย เฮ้ยนี่จะทำเขียวจริงเหรอยา อ้า เฮ้ย ว้า ว้า อุ้ย นี่ทำอะไรเก่งเลยเหรอวะเฮ้ย อ้ออุ้ย นี่นึกว่าจะยังทำไม่ครบเอ้ยใครจะไปทำครบ พ่อเหลือคนนึง พ่อยังไม่ได้ตายหรอกเอ้ยนี่เธอเกิดมาเหรอเกิดเป็นพายน้ำหรอเออ ใช่ดิกูเกิดมาพายน้ำเลยจะไม่ได้หรอเว้ยย่า อ้า เฮ้ย รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวช่วยให้
ว่าเราคบกันแบบไหน
อ้า
ออกหาคำคำไหนมา อธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุด
Just die.
เพียงแค่เราเข้าใจ เหนือคำคำใด
อ้า เฮ้ย
ในโลก
ต้องสู้ไปดิ อุ้ย
โอ้กินข้าวซะลูกแล้ว
อ้อเออ เออ เออ อ้อ เฮ้ย เออเฮ้ย ขาเรา ไปไกลดิ
ฉันไม่น่าเชื่อนะ ที่คนหน้าไหนอย่างแก
เฮ้ยตาย
ทำการทำงานเหมือนชาวบ้านเขาด้วย
อ้า เฮ้ย ได้นะเดี๋ยวขอฉันเพิ่มอีกตัวหนึ่งถ้ามีอะไรอีกเดี๋ยวขอเพิ่มตัวหนึ่ง
เมื่อไหร่จะแต่งงานแต่งการ
ถ้ารอดชีวิตได้เดี๋ยวจะให้พาเพิ่มเลยยี่สิบบาทเลยนะเข้าใจไหม เข้าใจ นี่ตัวนึง
อีหนึ่งเรื่อง
เนี่ยดีนะใครจะตัวนึงเฮ้ย
แต่คนไส้หลังไม่เอา
มาจากการนี้
เออเออ
อัพ
เฮ้ยแต่นี่มันดีนะ
โย่เอ้ยเดี๋ยวก่อนมันไหวไหม
เฮ้ยน่ารัก
เฮ้ย
ตาดีนะเรานะ
โอ้ย นี่ไอ้ของนักเลงอะไอ้ปอบเอ้ยโอ้
แล้วแกเล่นคริปตรงคริปโตกับเขาบ้าง
เอ้ย
มึงมึง ดีแล้วดีที่ลูกไม่โง่ ตอนที่เล่นกันยังไม่เจ็บตัว
นี่ก็จะบอกขอเลยนะ
ไม่เจ็บ
เออ
เฮียไหนเนี่ย
เออ
เนี่ยนะนั่นเฮียจอร์จอะ
เออ
ดีนะที่เธอยกบ้านนั้นให้แกไม่งั้นนะป่านนี้
เออ เออ
บ้านนั้นไปแล้ว อืม
เออ
รู้เยอะจริง
เออ
เรื่องคริปโตอะ
ทนไม่ไหวแล้ว ไม่นี้ อยากโดนเปล่าสติมึงจะถามไหมมึงจะถามหรือตอบเดี๋ยวจะเผาพายเลยนะ
เฮียข้างบน
เฮ้ยมึงจะทำแบบนี้อะไรตายเฮ้ย เฮ้ย มาช่วยหน่อยดิ
อ่า
เฮ้ย
นี่ทำอะไรของเฮียวะเนี่ยก็
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮียกำลังเคลียร์บ้านหลังนี้อยู่อะ
เฮ้ย ไปเนี่ย ไปไกลๆดิเอ้ย
ทีนี้ปัญหาเรื่องที่ดิน
เออเออ
นิ่มมาก
พี่เป็นไรไหม
ใช้เวลา
เฮ้ยพี่
มาตั้ง
พี่ไปก่อนเลยรอก่อนเฮ้ยได้นะได้นะจะเอาคือ
มันบ้านผมไม่ใช่เหรอเฮียเฮียยกให้ผมแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย ก็มาเอ้ยโอ้ยเฮ้ยเป็นไรไหมไม่เป็นไร ไปก่อนเลยเดี๋ยวช่วยเธอ เฮ้ย นี่เธอทำเกมไม่รอดเหรอเฮ้ย อย่าไป อย่าไปยุ่งใครนะคนเนี้ย เอ้ยอย่าไปยุ่งไอ้สตีนดิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมยังไม่ตายวะเฮ้ย อ่ะ อุ้ยทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ เอ้าใครบอกว่าถ้าต่อยหัวน่ะมันจะตายเอ้ย ไปดิ ไปดิ เอ้ย
ไปไม่หยุดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวโตโอ้ย มึงจะทำอะไรนักหนาเอ้ยโอ้ โอ้ เออ อ้อ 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 อ่ะ เกือบตายไงชิวจะบ้าตายเลยเหรออ่าอ๋อ โอ้ย นี่เธอบอกว่า อยากโดนยังไงฮะ เฮ้ยพี่พี่บอกไม่เอาได้ไหมก็เอาได้ไหมอย่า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 โอ้ยโอ้ย ตีเราไหมไป เฮ้ย เฮ้ย อยากโดนใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีไรผมบอกมา อ้อ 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 เฮ้ยพี่พี่ผมไม่เอาได้ไหมพี่ไม่เอาได้ไหมเออ ก็ดีแล้วมาอยู่แก๊งเราดิ จะไม่ใช่อยู่แก๊งไอ้ไอ้ฟัดแก๊งฟักทองกันสู้ยังสู้ไปครบแล้วกูสู้ไปผ่านแล้ว มีแก๊งแอปเปิลอ่ะเขามาช่วยเหลือให้เขาแล้วแก๊งกระจกอ่ะเขาก็มาช่วยเราไอ้คนเนี้ยไอ้แก๊งเนี้ยกูเผาไปหมดแล้วจะเผาไม่หมดจริงเหรอเออใช่ดิ เนี่ยมึงอะมึงยังไม่ได้เผาพายนะโอเคก็ได้จะให้ไปเกิดจะให้ไปไปเกิดไหม หรือว่าจะให้มึงไม่ไปถ้ามึงไม่ไปกูตายนะกูจะยิงมึงอะ เออพี่ไปก็ได้พี่ไปก็ได้เออก็ได้ฉันถ้าไม่ทำแบบนี้อีกขอยิงตายเถิด ไว้โอ้ย ยิงทำหาเลยว่าตาบ้าตายเดี๋ยวกูยิงทุกก่อนเลย
ผมรู้สึกยังไงอะ
อ้า โอ้ย
แน่นอน
โอ้ยไปดีกว่าก็ได้แล้ว โอ้ย พี่ จะไปไหนต่อด้วยเนี่ยปวดขาแล้วเนี่ยอุ้ย เอ้ยพี่ลืมแอปเปิลอ่ะ เฮ้ย คุยพี่เป็นไงบ้างอะ โอ้ยกูเกือบตายกูจะปวดขาแล้วเนี่ยเอ้ยพี่จะปวดขาแล้วเนี่ยเออ เอ้ย เอ้ยฆ่ามันเลยก็ได้เอ้ยยิงไปฆ่าดีกว่า อ้า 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 เฮ้ยพี่ ไปดีกว่า ฉันปวดขาแล้ว เออพี่ปวดขาแล้วไปพี่ไม่เอาแล้วพี่ไม่เอาแล้ว